สวัสดีค่ะพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพบกับบรรยากาศ หลังเตยลาพี่น้อง คุณ ใช่บรรยากาศ
เดี๋ยวตัวนี้แม่เห็นไหม
เอ็ดมินเนี่ย
ไปซ่อง
เคลียร์นั่นก่อนแม่ เคลียร์นั่นก่อน
ซ่องไม่เป็นนำขายเลย คนละสี
คือแบวเนี่ย
ผู้ใดว่าตีนผู้ใดว่าขาวคนละสีประมาณ2 ปี
ผู้ใดมือเป็นไงมึง
ที่ได้แบบว่าไม่เสียไม่เงี้ยเลย
เอาเดี๋ยว ไปว่าเสียมือเป็นไงมึงอยู่
บรรยากาศช่วงเช้า
โอ้ยกระจะมันเป็นไก่จ้าให้มันเคยดัง
กับพ่อบัว
คุณสิแล้วไงบ่มื้อนี้
โอ้โทษโทษ มามามาเร็วยกขึ้นมา ยกขึ้นมา เดี๋ยวนี้ กูจ้องอยู่เลย
กูจับขาส่งไว้อยู่
กูจะขี่ตีเบิ้ง
ไอ้ยังจะ ไปปะ ว่าอัน น้ำโคกอันนี้แล้วก็ปีนเข้าล่อง
แจ็คสันหวังเมื่อก็เลยแจ็คสันหวังฝ่าไปเอาหุ้นเขา
ยังเกาะ
แจ็คสันหวังฝ่าไปเอาหุ้นเขา แจ็คสันหวังเมื่อก่อน บ้านเราเลี้ยงอยู่ไกลปะ บ้านเราเลี้ยงไกลบ้านตัว แจ็คโลก
ไอ้เบียร์ มื่อนี้เรียนไซ ที่สเกตเหรอ
เล่นชื่อเล่นเมื่อน่ะ
แจ็คสันหวังเสีย
นั่นตัวอยู่ใส่ยังไง
ตัวไหนกับสิรถได้สูสิรุด
มาแจ็คสันหวังไปเอาหุ้นเขาปะ
หนาว่ามันล็อกของข่อยไว้
ของมึงเป็นมาริโอของมึงเป็นแจ็คสันหวัง จะไม่ยังแบบแซมยอมพักเกษียณน่ะ
เกิดที่แจ็คสันเสียไป
แจ็คสันหวังเก็บขวดมาเมื่อขายทำกัน
เอาไปคุยย่างโลด นายไหล
พี่กระป๋องนมกระป๋องสเปรย์
ได้ละ
รถมีเนี่ย แต่ราคาที่ไหน
แม่นบ่มันสิแตกใส่ตาเรา
แจ็คสันหวังก็ท่านกล่าวไปอย่างเราเปลี่ยนนุ่มตัว
สรุปแล้วมันก็หนี้จากจ้อย
ยูทูบเบอร์มันกับว่าเบาย่างแก
เว้าอยู่
โอ้มันไหนฝากบรรยายแหม่ โอเคบอก
ทุกคนบรรยายให้ฉันเบิดแล้ว พี่เทียม ทุกคนบรรยายให้ฉันเบิดแล้วฉันบ่ต้องเว้าหยังหลาย
เอาไปจะกินได้แล้วล่ะ
เออเออว่างไว้เลย
แต่ยักนาทีแล้ว
3 นาที
โอ้คือได้น้อยแต่
3 นาทีครึ่ง
โอ้ย ไปประเทศนี้เขาก็เดิน จอละลี่
ปลายบีเหี่ยว
เอา
อันนี้หรือเปล่าจะรู้บางแง่นี่ตั้งใดแม่
ฮะ ตอนเนี้ย
แม่พ่อคอยซัก
เอาไปรถเอาไปกินรถ ไปเดินทางจอละลี ไปจอน
บระบือเพราะว่า
บอ ไปได้แม่เจอกันเย็นนี้ โอ้ยหักมึงเอ้ยกูละเงือดไหล <laughs> เจอกันตอนเย็นค่ะ เอ้าไม่ยังละบะ <laughs> อ้าวทายซื่อๆกับว่าได้วันนี้แม่กับเขากล้องให้แน่ ให้มันครบ เออ พอไปง่ายติว่า นอนหัวกระเตือนนี่เนาะตาตุ่มตาโปงบ่ได้เห็นหยังล่ะว่าคือให้ <laughs> โอ้ยหนีก่อนเห็น <laughs> เดี๋ยวแถวแย่แล้วสิค่ะ ไปกัน <laughs> โอ้ย เราก็บ่ใช่เสียเบิ่ง <laughs>
ไป
ไป ไปไส ไปไปล่ะบ่
ไปยัง300โลมึงไปหาแม่งบ่
ไปสิไปน้ำเจ้าบ่เลย
ไป 300 โล ชวนกูเมื่อบาทอีผี
<laughs>
ไปงานออกทางนี้บ่
จักแล้วข่อยบ่ทันได้ไปฮอดรถจู <laughs> ไปเดินทางปลอดภัยอย่าไหลออกแล้ว ทางปลอดภัยสวัสดีค่ะสวัสดีครับน้องตอง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาเห็นตอนเช้ากับเปียแล้วเนาะน้องข่อย
เปื่อยเลยอ่ะเพราะว่า
เออ
เราต้องอยู่บ้านแถวนี้ก็เลยแบบมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ขอบคุณค่ะม่วนบ่
แม่มากกันแต่ไก่สุบุสุก็เลยม่วนหลาย
<laughs> หอดกับบ่มีหม่องสิยืน
เมากะสร้างเด้อ อืมยือบ่นี่
มันแคบฮะ
มันแคบ
บ่เหยือดอก
อันวัดมันหน่อยแต่ว่าคนหลายหลายกระเทยกะหลายแม่น
มันแคบเนาะมันก็เจ้าเขาบ่ได้ก็จังบักหลายหนึ่ง
ก็เลยมากำลังใจเพราะว่าอันนี้จะโมงแล้ว อันนี้ประมาณ 6 โมง 7 โมงเราต้องมีงานตอนต้องเลยมาให้กำลังใจค่ะ
6 โมงกว่า โอเค
มากันแต่พี่ปันมาให้กำลังใจ หลายๆคนที่
จ้าเพราะน้องเคยมาแต่งหน้าให้กับหลายๆศิลปินของเราในวง
จ้า อุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องตองด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ
FC ตัวยงค่ะ เช่นกันค่ะ
เดี๋ยวก็ปีวงไหลแม่นบ่เนาะ
มีพูดแล้วเดือนหน้าเดือนหน้า
โอเคค่ะเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า โอเคขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้า น้องๆ น่ารักมาก เมื่อคืนน้องก็ฝาก ติ๊บไว้ให้ นอนหลับ กับอันนั่งมีงานต่อ โอ้ยเบิ่ง ฝ่าแจงจางปังแดดเปียงเปียงเลยพี่น้อง พอดีละฮอดรถ ครบ8 นาที อึ๊บ แม่เขาหนี้หมดเหรอ อึ๊บ ฮอดรถแล้ว ใหญ่แล้วก็มาถ่าย ป้าเฮา เอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไปซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะพี่น้องพอกันมือแรงอยู่ ที่ไสนอ เย็นนี้ไปเจอกันที่วัดหนองศาลาบ้านหนองศาลาใต้ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไปซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ